หีบสมบัติถูกเปิดออกแล้วก็มีเครื่องประดับที่ทำจากทองไหลออกมาเต็มเลย นำน็อตออกมาจากนั้นก็ต่อให้เป็นสองชั้นเลย แล้วก็ติดกระดาษแข็งเข้าไปข้างๆจากนั้นก็เพดานด้านบน แล้วก็ตกแต่งด้วยนะ พัดเก่าๆแบบนี้เสียแล้วใช่ไหมเราจะใช้ก้านไม้ไผ่เอามาตกแต่งแทน ท้ายทุกอย่างเป็นสีแดง โรงหนังสีแดงแบบนี้ทุกคนจะต้องตื่นตะลึง จากนั้นก็ติดผ้าข้างบน วันนี้เราจะจัดแสดงละครเงากันต้องขอบคุณคุณไม้จิ้มฟันซะแล้วเมื่อแสงไฟดับลงตำนานที่เขียนเรื่องราวโดยผู้กล้าโอลาฟก็เริ่มขึ้น เฮ้ยฉันเฝ้ารอวันนี้มานานแล้ววันที่เราจะเปิดการแสดงครั้งแรกและนี่ก็จะเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนแสดงใหญ่พวกเราตื่นเต้นจังเลยโอลาฟอยากจะเห็นการแสดงของนายแล้วสินั่นสินั่นสิ อยากจะเห็นเร็วๆจังนะใช่ฉันก็เหมือนกันน่ะเหลือเชื่อมาเป็นโรงหนังส่วนตัวด้วยนะวันนี้จะฉายเรื่องอะไรกันนะสวัสดีท่านทั้งหลายและละครที่ท่านตั้งตารอคอยก็เริ่มแล้วเอนาดูสิมีแสงตรงหน้าจอแล้ว ในอาณาจักรอันไกลแสนไกลชื่อว่าแอลันเดลมีสองพี่น้องอาศัยอยู่ในเมืองพวกเธอสองคนอยากจะมีเพื่อนก็เลยสร้างมนุษย์หิมะขึ้นมาทีนี้ทั้งสามก็ได้เล่นด้วยกันแล้ว เฮ้อชอบอ่ะใช่แจ๋วเลยเธอจะต้องชนะรางวัลเมืองคานส์แน่ๆเลย <laughs> ขอดูอีกเรื่องได้มะ เราจะใช้กระดาษหลากสีแบบนี้เพื่อทำงานชิ้นใหม่เราจะกรีดให้เป็นรอยแล้วก็พับออก จากนั้นก็ตัดแบบนี้มันจะได้เป็นสามมิติ แล้วก็ติดปก ข้างในก็จะมีต้นสนเต็มไปหมดเลยและต้นสนทั้งหลายก็จะมีหิมะปกคลุมไปหมด ได้กลิ่นอะไรมาเหมือนทุ่งหญ้ายังไงล่ะ เหล่าผีเสื้อโบยบินเต็มไปหมดเลยและอันนี้คือหน้าฤดูใบไม้ผลิเราจะนำกระดาษสีต่างๆมาเรียงกันให้เป็นสีสายรุ้ง ก้อนเมฆก้อนใหญ่ปรากฏสายรุ้งขึ้นมา อากาศดีๆเชียวนะจากนั้นก็ติดเข้าด้วยกันเราก็จะได้หนังสือแฟรี่เทลเบบีจะต้องชอบแน่เลย เด็กๆนอนไม่หลับกันล่ะ <laughs> นี่แน่ทำอะไรอะ <laughs> มากระโดดด้วยกันดีกว่าอ๋อพวกเด็กสองคนนี้นี่นะพวกเธอทำอะไรกันอยู่ฉันได้ยินเสียงดังเชียวนะนี่รู้หรือเปล่าฉันมีไอเดียใหม่ ดูซิว่าฉันเจออะไรเข้า ดูซิว่ามันคืออะไร ไม่รู้สิเซอร์ไพรส์เหรอ ฉันขอนั่งตรงนี้มาเปิดหนังสือดูกันเลยว่าหน้าแรกจะมีอะไร เด็กๆทั้งสองเงียบแล้วก็จ้องเข้าไปในหนังสือ คุณ snowman โอลาฟเล่านิทานเก่งมากๆเลย จนเด็กทั้งสองคนไม่ปลิปากอะไรเลยสักคำ ได้เวลานอนแล้วนะพวกเธอนี่เป็นเด็กดีจังเลยฝันดีนะทุกคน แล้วก็ปิดไฟ ฉันละลายแล้วฉันละลายแล้วทำไมมันร้อนแบบนี้ ไม่ฮีเตอร์แล้วไปไกลๆเลย ฉันจะต้องแช่แข็งเธอแล้วล่ะ นำเจลจากผ้าอ้อมมา แล้วใส่เข้าไปในอ่างเติมน้ำเลย พอมันเปียกปุ๊บมันก็จะเหมือนหิมะเลยล่ะ <laughs> มาเล่น snowball กัน <laughs> อานาและเอลซ่านอนไม่หลับอีกแล้วเหรอ นี่ไปที่ห้องโถงกันมา แค่ ห้ามบอกใครเชียวนะสาวๆเดินเข้าไปในห้องต้องห้ามในปราสาทที่นี่เต็มไปด้วยของแปลกๆเอลซ่าที่นี่มัน น้ำถังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพลาสติกมาแบบนี้แล้วใส่น้ำ กากเพชรเกล็ดหิมะแล้วก็คริสตัลส์เก้าอี้ก็ใส่เข้าไป ถ้าจมน้ำก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็น้ำแข็งก็จะสวยอยู่แล้ว เย้ เราทำไอซ์บ็อกได้แล้ว เมื่อไหร่ที่มีไฟฉายออกมา เจ้าเกล็ดน้ำแข็งนี้ก็จะส่องประกายทำให้เราเห็นข้างในได้ baby เอลซ่าเธอมีพลังวิเศษที่สามารถเปลี่ยนของทุกอย่างให้กลายเป็นน้ำแข็ง เธอน่ะสามารถใส่หิมะก้อนน้ำแข็งหรือว่าอะไรก็ได้ สาวๆ เล่นหิมะกันอีกแล้วเหรอ <laughs> สนุกจัง แล้วเรามาสร้าง snowman กันไหมแล้วก็ทำ snow angel <laughs> และอย่าลืมสิ่งที่เด็ดสุดก็คือสไลเดอร์ icy <laughs> ว้าว สนุกจังเลย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอันนาสไลด์ลงมาแรงเกินไปจนทำให้ขาของเธอหัก <gasps> ฉันทำอะไรลงไปไม่อันนาไม่ อย่าเพิ่งตายนะ แอนนา กระดาษแข็งแบบนี้ก็จะกลายเป็นประตู ใส่กาวเอลเมอร์เลย จากนั้นก็ติดอีกแผ่นเข้าไป ทีนี้เราก็จะตัดกระดาษให้เล็กลงมาอีกหน่อย ทาทุกอย่างสีขาว แล้วก็ตกแต่งประตู ว้าวที่จับสวยจังเลย จากนั้นก็ใส่ประเกมประตู เอ๊ะประตูนี่ที่ไหนกันนะ บายอานาฉันขอโทษนะ ฉันต้องอยู่คนเดียวสักพัก ฉันจะได้ไม่ทำร้ายคนอื่น หนูจะคิดถึงพี่นะ และเอลซ่าก็ขังตัวเองในห้องเสมอมา แต่อันนาก็ไม่ยอมแพ้ เธอมาที่ประตูแล้วก็คุยกับเอลซ่าเสมอ เธอนั่งอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็เล่าการผจญภัยที่เธอออกไปข้างนอกมา มีแค่ความว่างเปล่าเท่านั้นที่เธอได้ยิน เอลซ่าไม่อยากจะคุยกับใครเลย เพราะว่าเธอรู้สึกผิดมากที่ทำลายน้องสาวของเธอ หลายปีผ่านไป สาวๆก็โตขึ้น แต่ว่าประตูที่กั้นทั้งสองก็ยังปิดอยู่ วันขึ้นของราชมาแล้วนะเอลซ่า ในที่สุดเอลซ่าก็เปิดประตูออก เอลซ่า ฉันนึกว่าจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้วเธอนะอันนา ฉันแค่อยากจะปกป้องเธอเท่านั้น หนูรักพี่นะเอลซ่า ฉันก็รักเธอเหมือนกันอันนา เราสามารถใช้แหวนอันนี้ทำอะไรกันนะ นำของเล่นหักแล้วมาเลย แล้วก็ติดเข้าไปที่คาดผม ทาให้เป็นสีทอง สวยมากเลย และแล้ววันขึ้นของราชก็มาถึง พระราชินีจากอาณาจักรต่างๆมาเยี่ยมเยียน อาณารู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นเอลซ่าอีกครั้ง และวันนี้ที่เอลซ่าจะได้กลายเป็นผู้ปกครองแห่งอาณาจักรเอลันเดล และท่านคือองค์ราชินีคนใหม่ อาณาค่อยๆวางมงกุฎบนหัวของเอลซ่า ทีนี้ทั้งอาณาจักรก็เป็นของเอลซ่าเพียงผู้เดียว ทำเกล็ดน้ำแข็งออกมาจากกาวร้อนและนี่ก็คือเกล็ดน้ำแข็งที่มาจากมนต์วิเศษ สเปรย์ให้เป็นสีขาวเลยนะทุกคน ว้าว ดูสิ มันส่องประกายเลยนะ เอลซ่ายังไม่ได้เรียนรู้วิธีการควบคุมพลังของเธอ ถ้าเกิดว่าเธอตื่นเต้นเกินไป ทุกคนอาจจะโดนแช่แข็งได้ พระราชินีองค์ใหม่ไม่อยากจะคุยกับใครเลยด้วยซ้ำคือโทษทีนะ ฉันไม่อยากให้คุณเข้ามาใกล้อ่ะ มันอันตรายนะรู้หรือเปล่าด้วยความโมโหของเอลซ่า เธอก็เลยเสกให้น้ำพุกลายเป็นหิมะ ส่วนหนึ่งก็กลายเป็นน้ำแข็งไปเลย โอ้ไม่ ไม่ ฉันทำอะไรลงไป เอลซ่าจะไปไหน โซ่ เกียร์อาฮ่าของเต็มเลย มีงานต้องทำแล้วสิ ติดหน้าปัดเข้าไปเลย จากนั้นก็ใส่เลนส์เข้าไป ทีนี้เราก็จะใส่โซ่พร้อมที่คล้อง อ๋อเข็มทิศไปทางเหนือ แต่ว่าใจเราบอกทางนี้ แต่เข็มทิศคงจะถูกอะนะ อานาออกมาตามหาเอลซ่า แต่แล้วคู่หมั้นของเธอฮันส์ก็ตามเธอมา เจ้าจะไปไหนออกไปแบบนี้อันตรายนะ ฉันปล่อยให้เอลซ่าอยู่ข้างนอกคนเดียวไม่ได้แล้ว ฉันเข้าใจละงั้นให้ฉันช่วยเธอแล้วกันนะ นี่คือเข็มทิศนำทาง เธอไม่หลงทางแน่นอน และเจ้าม้านี่จะช่วยทำให้เธอปลอดภัยเองนะอันนา ฮันส์ถ้าฉันไม่มีนายฉันคงทำอะไรไม่ได้แน่
ไม่เป็นไรแล้วเธอกับฉันคือคู่รักกันนะ
ฝากอาณาจักรเอลันเดลด้วยแล้วก็ดูแลประชาชนของพวกเราฉันไว้ใจเธอนะฮันส์ และแล้วอันนาก็จากไปเพื่อตามหาเอลซ่า แยกผ้าสีน้ำตาลออกมาแบบนี้ แล้วก็เย็บให้เป็นกระเป๋า ได้เวลาเก็บเกี่ยวแครอท แครอทเยอะเลย ม้าจะได้ไม่หิวกลางทางไงแอนนาเข้าป่าไปไกลแสนไกลเข้าไปเรื่อยๆมันคงจะมีต้นไม้เต็มไปหมดฉันคงไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนแล้วแต่แล้วเจ้าม้าก็ตกใจเข้ากับบางสิ่งอ๋อเจ้าม้า ไม่หนาวจังเลย นั่นอะไรอ่ะบ้านพักเพลิงเหรอขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่าอ๋อมันเป็นร้านขายของขออยู่ที่นี่สักพักจนกว่าร่างกายจะอบอุ่นได้ไหมคะ
ได้สิ
มีอะไรที่ฉันจะพอใส่ได้บ้างมะ
มีเยอะแยะเลยรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดตรงนี้น่ะ
ฉันเอาอันนี้ก็แล้วกันน่ะแต่แล้วก็มีชายแปลกหน้าเดินเข้ามาเพื่อซื้อเชือกไต่เขาแล้วก็ซื้อแครอทเพื่อป้อนให้กับกวาง
นี่พอหรือเปล่าเนี่ย โทษทีนะพวกแต่มันไม่พอหรอกเรียนแค่นี้ โอ้ไม่นะสเวนไม่ได้กินข้าวอีกแล้วเหรอเนี่ย
ขอโทษนะคะคุณยังไงฉันจะจ่ายเองนะคะ อันนาอยากจะช่วยคนแปลกหน้า ฉันว่าอันนี้ของคุณนะ
คุณขอบคุณนะ
งั้นช่วยฉันตามหาพี่สาวได้มะ
ได้เลย
ฉันชื่ออันนา
ฉันชื่อคริสโตฟ
ทำเชือกไต่เขาด้วยเชือกห่วงแล้วก็ที่ล็อก เชือกนี้มันจะต้องแข็งแรงมากเพราะว่ามันเป็น safety สำหรับชีวิตของพวกเราเลย
เธอได้ยินเสียงนั่นหรือเปล่า
คงจะไม่ใช่ avalanche นะมันแย่ยิ่งกว่า avalanche อีกอะนี่คือคุณมาร์ชเมลโล่ยักษ์ ยุยเอลซ่าสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยสยองจะมาเลย
ฮะ วิ่งเร็ว
แผนใหม่ฉันจะล่อมันไว้แล้วก็โยนลูกบอลนี่โยน snowball เข้าไปเลย <laughs> โกรธยิ่งกว่าเดิมอีก
อันนี้ฉันไม่เชือกอะ เร็วเข้าอันนะ
แล้วคุณมาร์ชเมลโล่ยักษ์ก็งงไปเลย เฮ้ยสำเร็จแล้วล่ะคริสโตฟ เราจะทำไม้นี่เพื่อทำเป็นเลื่อน และไม้นี้ก็จะกลายเป็นไม้ไอติมเราจะติดเอาไว้ตรงนี้ได้เลย ทาสีเลื่อนให้เป็นสีน้ำตาล และตรงนี้ก็เป็นสีทองแดง แล้วก็ตกแต่งประดับด้วยสีทองและตรงนี้ก็จะเอาไว้ผูกกับกวาง ดีนะที่คริสตอฟน่ะมีเลื่อน
เอาล่ะนั่งดีๆนะ เราไปตามหาเอลซ่ากันเลย เดี๋ยว เกล็ดคริสตัลน้ำแข็งนี่มันคืออะไรกันน่ะ
เหมือนจะได้กินอะไรแปลกๆ แครอทนี่นะ โอลาฟเพื่อน จมูกเธอหายไปไหนอันนี้จ้ะแครอทเนี้ยสำหรับเธอนะ ใส่ snowball เข้าไปในลวด น่ากิน แต่แปลกจัง ใครคิดเมนูนี้กันนะ โอลาฟเองก็ออกไปหาเอลซ่าเฮ้ยรอมานานแล้วนะเนี่ย หิวจังเลย หิวจนท้องร้องแล้ว มีแต่หิมะรอบๆเนี่ย หรือว่าเราจะทำหิมะเผาดี อาจจะอร่อยก็ได้ โอลาฟเสียบน้ำแข็งเข้ากับไม้แล้วก็ปิ้ง น่าจะอร่อยกรอบเลย แต่ว่าทำไมมันละลายเร็วจังเลยโธ่หิวจะแย่อยู่แล้ว แต่แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้อ monster ช่วยด้วย คุณปีศาจมัชเมลโล่เขาอยากจะเป็นเพื่อนด้วย แต่ว่าโอลาฟกลัวไปแล้วนะสิ โฟมรูปหัวใจเนี่ยดีเลย งั้นก็มาเปลี่ยนเจ้าไดโนเสาร์นี้กัน เราจะติดโฟมเข้าไปที่หลัง แล้วก็ใส่เข้าไปอีก จากนั้นก็ใส่หัวเข้าไป ปากกว้างๆ ใส่โฟมเข้าไปอีก แล้วเท้าก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะ นำดินมาเลย แล้วก็ปั้นหน้าให้มันดูน่ากลัวใส่เข้าไปแบบนี้ ว้าว น่ากลัว แล้วก็มีหนามเต็มไปหมดเลยอะ จากนั้นก็สเปรย์สีขาว แล้วก็ทาสีฟ้าลงไป คุณปีศาจมาร์ชเมลโล่เป็นการ์ดคอยปกป้องปราสาทน้ำแข็งอยู่ เขาน่ะใหญ่มาก แล้วก็น่ากลัว แต่ว่าภายนอกอะน่ากลัว ภายในของเขาน่าน่ารัก แล้วก็เต็มไปด้วยความอ้อมอารี แต่ว่าไม่มีใครเข้าใจเขาหรอก และทุกคนก็มาถึงที่ปราสาทของเอลซ่า มาหลบกันตรงนี้ดีกว่า เจ้าปีศาจจะได้ไม่เห็นเราไง สเวนนี่นายทำอะไรของนายอย่าเลียสิเน่ โจมตี แล้วทั้งสามก็โยนหิมะเข้าไปที่ monster จนเอลซ่าได้ยินเสียงเธอออกมาจากปราสาทใครทำร้ายเจ้า เอลซ่า อันนาเธอมาที่นี่ได้ยังไงทุกคนมากันพร้อมหน้าเลยอันนากอดเอลซ่าและหัวใจที่แช่แข็งของเธอก็ละลายความรักช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ เราจะปักไม้ลงไปแบบนี้ปักลงไปตามสี่เหลี่ยมได้เลยนะ ตะกร้าปิกนิกก็ต้องเป็นแบบนี้นะสิ แล้วก็ห่อข้างใน จากนั้นก็ใส่ที่จับอาหารมาเลยจ้า อันนาและโอลาฟออกมาปิกนิกร่วมกันพวกเขาทั้งสองคนกำลังเม้าท์มอยกันอยู่ที่สวนที่เนี่ยดีจังเลยนะใช่ไหม ใบไม้ร่วงกับฟักทองเนี่ยดีจังเลยนะ <laughs> กินอะไรหน่อยมะ งั้นเรามาร้องเพลงมา
When all that's around us is changing, our heart is the strength and grow every day. What matter is we are sustaining our friendship its possible way. So come on gang, let's all go together.
เราจะมาพับผ้าแบบนี้ให้กลายเป็นชะดา ตกแต่งเลย แล้วเราก็จะตกแต่งที่ปลายขอบ ตัดเลยจากนั้นก็คลุมที่ไหล่แล้วทีนี้เอลซ่าและอันนาก็จะไม่หนาวอีกต่อไป อันนามาที่ห้องของคุณแม่เอลซ่ามาทำอะไรที่นี่เหรอทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
โถอันนาเธอไม่ได้ยินเหรอฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างร้องเพลงอยู่ตลอดเวลา
โถเอลซ่ามานี่มาฉันจะกล่อมพี่เองนะ แล้วอันนาก็ร้องเพลงออกมา
Surrounded by ice, there's a place where destiny tells you to go.
ทำขวดเลย เราจะใช้ผ้าหนังไซส์ขนาดนี้เลย จากนั้นก็ห่อขวดพลาสติกเลย อ้าวถ้ามีขวดแบบนี้น้ำก็ไม่หยดแล้ว นักเดินทางของเราเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วล่ะหลังจากเดินป่ามานานแสนนาน โอเคจ้ะทุกคนมาดื่มน้ำกันแย่แล้วน้ำหมดแล้วเหรอเนี่ยแล้วเราจะดื่มน้ำที่ไหนอะ
น้ำฉันหิวน้ำจังเลยน้ำอะ
แต่แล้วทุกคนก็มองไปที่โอลาฟ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบไอเดียนี้เลยโอลาฟเดินไปตากแดดแล้วน้ำแข็งของเขาก็ละลายจนทำให้น้ำเต็มขวดโอลาฟนายนี่กล้าหาญมากช่วยพวกเราเอาไว้ ขอบคุณนะจ๊ะโอลาฟ ลมแรงแรงพัดให้เจ้ากระดาษบินว่อนเลย ฤดูใบไม้ร่วงจากนั้นก็นำโฟมมาแล้วก็ขีดเส้นให้เป็นวงๆแบบนี้ เราจะร้อยเอ็นเข้าไปในรูเล็กๆแบบนี้แล้วก็ติดใบไม้ให้ห้อยลงมาเมื่อไหร่ที่ลมพัดใบไม้ก็จะปลิวไสวแล้วก็ผสมสีอะคริลิกสีแดงแล้วก็สีเหลืองมันจะกลายเป็นสีส้มไง ว้าวมีพายุเข้ามาเหรอ ทุกคนเดินเข้ามาในป่าต้องมนต์โอลาฟนายหลงทางแล้วล่ะอันนาเอลซ่าคริสตอฟสเวนสแมนธา เดี๋ยวแล้วสแมนธาเป็นใคร แต่แล้วก็มีลมพัดเข้ามา เฮ้อดูเหมือนว่าโอลาฟจะไม่เศร้าอีกแล้วเพราะว่าเขามีเพื่อนใหม่เป็นลมยังไงล่ะเย้ โอลาฟและแล้วคุณลมก็มาช่วยส่งโอลาฟถึงที่อันนาดูเจ้าลมเนี่ยชอบผมของเธอ จริงเหรอ ฉันมีเพื่อนเป็นลมแล้ว เราจะปั้นดินเบาให้กลายเป็นสลาแมนเดอร์น้อย จากนั้นก็ทำผิวให้มันเรียบสลาแมนเดอร์ <laughs> เท้านะนี่เปื้อนแล้วนะ แล้วก็ระบายสีตัวมันให้เป็นสีฟ้า จะบอกให้ผิวของมันวิเศษเพราะว่ามันสามารถเรืองแสงได้ในตอนกลางคืนคุณสลาแมนเดอร์น้อยอาศัยอยู่ในป่าแห่งเปลวเพลิง เอลซ่าไม่สามารถเดินผ่านเจ้ากองไฟพวกนี้ได้ตอนที่เธอพยายามดับไฟเจ้าสลาแมนเดอร์น้อยก็ไต่ไปทุกที่แล้วก็เริ่มจุดไฟอีกโธ่เจ้าสลาแมนเดอร์แล้วเมื่อไหร่ฉันจะดับไฟได้สักทีล่ะเดี๋ยวสิจ้าสลาแมนเดอร์น้อยอย่ากลัวฉันไปเลยนะฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกฉันแค่อยากจะมาเป็นเพื่อนกับเธอนะสลาแมนเดอร์น้อยกลัวอยู่นิดๆแต่แล้วก็ออกมาจนได้เอลซ่ากับเจ้าตัวกระเปียกเนี่ยก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน ว้าวหีบสมบัตินี่อะไรกันมีขุมสมบัติเยอะเลยงั้นขอยืมหน่อยนะ ขอดูนิดนึงว่ามันคืออะไร ดูเหมือนแผนที่โบราณงั้นมาทำให้มันกลายเป็นลายแทงกัน ตัดหลอด แล้วก็ม้วนจากนั้นก็สอดเข้าไป จากนั้นก็พันเชือกแล้วก็ผูกโบตรงกลาง อันนาได้รับขุมสมบัติที่มีค่าที่สุดเลย ดูแลด้วยนะ สาวๆมาที่ท่าเรือ พี่คิดว่าไงนั่นเรือหรือเปล่า ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ เสียงเพลงนั่นนำพาเรามาที่นี่ เราต้องหาอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ฮัชเอ้ยฝุ่นเยอะจังเลยอันนาค้นหาของต่างๆไปทั่วเฟอร์นิเจอร์แล้วเธอก็เจออะไรเข้าบางอย่าง ลองเปิดดูสิ ไม่จริงนะ นี่คือแผนที่ของเอลันเดล ว้าวตรงนี้ก็มีอีกอะ ตอนที่โอลาฟเขย่าจดหมายและรูปของท่านพ่อท่านแม่ก็หล่นลงมา ท่านพ่อและท่านแม่อยากจะหาคำตอบเกี่ยวกับพลังของฉันอย่างนั้นเหรอเธอเอลซ่าอย่าร้องไห้ไปเลยนะ ฉันคิดถึงพ่อกับแม่จังเลย ผ้าอะไรเอ่ยนุ่มนิ่มจังเลย เสกเวทมนต์แล้วเย้ เราก็จะได้ปลอกหมอนจากนั้นเราจะหยอดกาวร้อนกลายเป็นหมอนแล้ว จากนั้นก็ใส่นุ่นเข้าไปกลายเป็น snowball <laughs> ทำตาจากผ้าสักหลาด ติดจมูกรูปแครอท ยิ้มหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยนะรอยยิ้มเนี้ย เราจะใช้ลวดกำมะหยี่3เส้นแบบนี้ทำเป็นผมเลย <laughs> น่ารักเหมือนของจริงเลยนะโอลาฟนะ แมรี่วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าเธอน่ะทำงานมาตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นอยากจะนั่งพักที่เก้าอี้จังเลยนั่นใครโอ้ <laughs> หมอนรูปโอลาฟนี่นะมันทั้งนุ่มแล้วก็เหมือนจริงอะน่ารักจังฉันชอบเธอนะเจ้า snowman ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ <laughs> สาวๆวันนี้พวกเธอมาแข่งเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย เอาล่ะพร้อมหรือยังใช่พร้อมแล้ว <laughs> งั้นเราก็มาระบายสีตัวละครที่เราชอบจากเรื่อง Frozen กันเลยดีกว่า นำสีมา และเริ่ม แต่แล้วสีของแมรี่ก็หักเลยโถเอ้ยสีหักแบบนี้จะระบายสีเหลืองต่อได้ยังไงส่วนฉันเองก็ต้องใช้สีน้ำเงินงั้นช่างมันเถอะเราไปดู Frozen กันอีกรอบดีไหม อ๋อเกือกม้าชำรุดแล้วซ่อมกันหน่อย ตัดขนเลย ทำความสะอาด แล้วก็ระบายสีฟ้าอ่อนๆ จากนั้นก็ระบายสีฟ้าอ่อนให้ทั่วตัวทาเจลสีใสโรยด้วย glitter อีกที เจ้าหมาเนี่ยดูแล้วก็สวยจริงๆอะ ตั้งแต่ที่เอลซ่ากลายเป็นเทพพิทักษ์แห่งป่าเวทมนต์วิญญาณผู้พิทักษ์คนก่อนก็ติดตามเธอเจ้าเนี่ยชื่อว่าน็อก เราจะปริ้นรูป robot ทำความสะอาดออกมาแล้วก็ติดไว้บน palette อายแชโดว์เจ้าเครื่องนี้จะต้องมีประโยชน์แน่ติดขอบด้วยกระดาษโฟมแล้วก็โรยด้วย glitter สีทองรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดจากนั้นก็ติดตกแต่งด้วยเพชรพลอยอย่าลืมใส่ล้อข้างล่างนะทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องบ้านสกปรกแล้วเพราะว่าเจ้า robot จะทำให้คุณทุกอย่าง
ที่รักรู้มาโอลาฟน่ะต้องการวันหยุดแล้วนะลองใช้เจ้านี่ดูมันอาจจะทำความสะอาดได้ดีนะ
จริงด้วยเจ้าเครื่องนี้สามารถกลายเป็นที่ดูดฝุ่นหรือเป็นที่ดูดเงินได้ด้วยนะ เป็นของที่ดีจังเลยนะคริสตอฟ
ฉันรู้ว่าเธอต้องชอบแน่